Light Side เนี่ยตัวแทนของภาพนี้คือ Obi-Wan Dark Side เนี่ยคือภาพของ Darth Vader เวลาเราเทรดเนี่ยเราจะเห็นว่าเราต้อง visualize ตัวเองด้วยว่าเราเป็น Light Side หรือ Dark Side เพราะทุกๆ ครั้งเราเทรดเนี่ยมันจะมีความโลภเข้ามา ความกลัวเข้ามา ถ้าเรา control ตรงนี้ไม่ได้ คุณจะไม่กล้าซื้อ หลายๆ ครั้งเนี่ยเมื่อราคาลงมาเราก็ไม่ค่อยกล้าซื้อ เมื่อราคาขึ้นไปเราก็ไปไล่ราคา ตามหลักก็คือพอลงมาปุ๊บเนี่ยเราต้องซื้อให้เยอะ แล้วพอราคาขึ้นไปเราต้องขาย มันกลายเป็นทางกลับกันคือ พอราคาลงเราไปกลัว พอราคาขึ้นเราไปกล้า ในทางกลับกันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ คือลงมาปุ๊บทุกคนก็ไม่ทำอะไร พอขึ้นปุ๊บโอ้ซื้อกันใหญ่เลยไปไล่ราคาแล้วมันก็ติด เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโลภเรารู้อ๋อเรารู้ตัวแล้วนี้เราเริ่ม dark side เริ่มครอบงำนั่นแสดงว่าจากอนาคินจะกลายเป็นดาร์ธเวเดอร์แล้ว <laughs> เราก็พยายามปรับตัวขึ้นมา เรากำลังจะกลายเป็นดาร์ธเวเดอร์แล้วกลับมาอนาคินเรายังอยู่ด้าน light side ได้ ถ้าเราทำได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยตอนราคาขึ้นไปเราไม่ไล่ราคา เราก็ต้องลดไซส์ขายลงมาเราซื้อ
สแกน QR Code เพื่อเข้าร่วมทุกช่องทางการสื่อสารของ Trader Camp กันนะครับ